ข้อเก้า เป็น Entrance เมื่อปี สี่สิบเอ็ด ครับข้อสอบ Entrance เมื่อปี สี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะน้องครับเขาบอกมีเซต A B C อ่ะข้อนี้ไม่ได้กำหนด universe มานะครับน้องเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นเลขอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับน้องอ่ะไม่ได้กำหนด universe มาจะเป็นเลขอะไรก็ได้แล้วแต่น้องดูทีละเซตเลยครับน้องพี่ขอเซต A ก่อน เซต A นะครับคือเซตของ x โดยที่ x นะครับเท่ากับหนึ่งลบสองส่วน n และ n เป็นจำนวนนับโหน้องครับข้อนี้ครับมี x แล้วมี n อีกนะครับน้องครับใครเรียนกับพี่มาแล้วตอบพี่ชื่นใจครับ n เป็นจำนวนนับจำนวนนับเลขแรกน้องครับฟังพี่นะจำนวนนับเลขแรกคือเลขอะไรครับ เลข ชิบหายจำเรื่องจำนวนนับได้ไหมเนี่ยจำนวนนับก็คือตัวที่มันนับได้อะเออก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆทันพี่ไหมนะครับหมายความว่าก็จะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ไปเรื่อยๆโอเคไหมครับ หนูยังไม่ได้ปริ้นชีตหนูหาไฟล์ไม่เจอนะครับเพิ่งเข้ามาในห้องทีหลังหรือเปล่าเนี่ย นะครับ ดูในโน้ตนะครับพี่แปะไว้ในโน้ตเรียบร้อยแล้วนะนะครับเออใครที่เพิ่งเข้ามาในกลุ่มใหม่นะครับเออนะครับอยู่ในโน้ตแล้วนะอยู่ในโน้ตแล้วนะครับเข้าไปดูในโน้ตได้เลยนะครับน้องเออโน้ตพี่แปะไว้แล้ว อืม อ่า ชีตเรียนเซตชีตเรียนตรีโกณนะครับอยู่ในอยู่ในโน้ตทั้งหมดเลยนะนะครับเออลองไปดูในโน้ตนะครับน้องโอเคไหมเออแต่ถ้าครั้งนี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับอ่านั่งฟังไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาคลิปไปเรียนเพิ่มไปเรียนที่หลังได้เออวันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศร่วมกันนะ น้องเชื่อไหมนะครับ จริงๆแล้วพี่ว่าห้องสดอะยังไงก็ไม่รู้อะพี่รู้สึกว่าห้องสดบรรยากาศนี้ก็ดีกว่าห้องวิดีโอวิดีโอนี่คือแบบเราแม่งวอกแวกกันง่ายมากเลยตามจริงพี่ไม่อยากจะอัดวิดีโอให้เลยด้วยซ้ำอยากให้เราตั้งใจฟังในห้องสดทีเดียวมากกว่า เออแต่ว่านะหลายคนก็แบบ ฟังรอบเดียวมันไม่รู้เรื่องนะก็เลยต้องไปฟังซ้ำนะครับเนาะเออก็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 เข้าใจนะเพราะพี่ตอนพี่ตอนสมัยพี่เรียนเนี่ยพี่ก็อยากได้วิดีโอกลับไปดูนะเออนะครับเนาะ แต่ว่าตอนสมัยนั้นนี่ตอนที่พี่เรียนนี่เขาไม่ได้อัดวิดีโอให้นะสมัยที่พี่เรียนที่ติวเตอร์นะครับเนาะเขาก็ไม่ได้อัดวิดีโอให้ ก็เลยต้องตั้งใจฟังในห้องนะและโชคดีมากเลยที่ตั้งใจฟังในห้องนะครับเออนะครับ ก็เลยเป็นความรู้ถึงทุกวันนี้นะครับอ่ะน้องครับเซต A เรียบร้อยแล้วเซต A เรียบร้อยนะครับอ่ะน้องครับทีนี้อ่า n เป็นจำนวนนับหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ข้อนี้ไม่ได้ตอบหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอย่าเข้าใจผิดนะไอ้เจ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ที่พี่พูดถึงเนี่ยนะครับน้องมันต้องมาแทนใน n ตัวนี้ มันต้องมาแทนใน n ตัวนี้ทุกคนเข้าใจพี่ปะมันต้องมาแทนใน n ตัวนี้หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าพี่แบงค์เอาหนึ่ง สอง สาม สี่มาแทน n ตัวนี้ครับเราจะได้สมาชิกของ x หลายตัวเลย เนาะเราจะได้สมาชิกของ x หลายตัวเลยถ้าพี่แบงค์เขียนเป็นการแจกแจงน้องครับฟังพี่นะครับถ้าพี่เขียนแบบแจกแจงสมาชิกครับ ตัวแรกพี่แบงค์จะต้องแทน n ด้วยหนึ่งทุกคนตั้งใจฟังนะครับถ้าพี่แบงค์แทน n ด้วยหนึ่ง ช่วยนะครับถ้า n ด้วยหนึ่งหมายความว่า n ตรงเนี้ยเป็นเลขหนึ่ง ทุกคนนะครับมันจะได้หนึ่งลบด้วยสองส่วนหนึ่งใช่ไหมน้องครับหนึ่งลบด้วยสองส่วนหนึ่งนะครับแถวบ้านพี่จะตอบว่าเป็นลบหนึ่งทันพี่ไหม หมายความว่าสมาชิกตัวแรกของ x ของพี่นะให้หนูเขียนไปเลยครับว่ามันคือลบหนึ่ง แต่ยังไม่เสร็จครับน้องตัวต่อมาครับให้หนูแทน n เป็นเลขสอง เพราะนี่ไงเลขสองตัวนี้ทันพี่ปะ ค่อยๆแทนเทียตัวครับน้องถ้า n เป็นสองแสดงว่าถ้าพี่แทน n เป็นสองฟังพี่นะครับ n ตรงนี้ใส่เลขสองไปเลย มันจะกลายเป็นหนึ่งลบสองส่วนสองซึ่งไอ้หนึ่งลบสองส่วนสองเนี่ยมันจะตอบว่าเป็นหนึ่งลบหนึ่งได้เลขศูนย์ หมายความสมาชิกตัวที่สองครับก็คือเลขศูนย์ น้องเดาน้องพอเดาออกได้ไหมว่าพี่จะทำอะไรต่อ พี่แบงก์ก็จะแทน n เป็นเลขสามต่อ
เลขสี่
เออแล้วก็ n เป็นสี่ต่อแล้วก็ n เป็นห้าต่อโอเคไหมครับเอาสักห้าตัวก็ได้ประมาณนี้ก็พอนะครับอ่ะทีนี้ n เป็นสามทุกคนช่วยพี่ครับถ้า n เป็นสามหมายความว่าตรงนี้ครับ n จะเป็นเลขสาม จะกลายเป็นหนึ่งลบสองส่วนสาม ไอ้เจ้าหนึ่งลบสองส่วนสามเนี่ยนะครับเวลาหนูไปคิดเลขออกมานะครับพี่ขออย่าคิดเลขเร็วนะครับถ้าหนูไปทดเลขเองมันจะตอบหนึ่งส่วนสามมันจะตอบหนึ่งส่วนสาม อ่ะไม่จะตอบหนึ่งส่วนสามนะครับเด็กๆอ่ะหนึ่งส่วนสามชุด โอเคเปล่า ต่อมานะครับ n เป็นเลขสี่ n เป็นเลขสี่ n เป็นเลขสี่นะครับเราใส่ n ตรงนี้เป็นสี่ เราใส่ n ตรงนี้เป็นสี่น้องครับเราจะกลายเป็นหนึ่งลบสองส่วนสี่ซึ่งหนึ่งลบสองส่วนสี่นะครับตรงนี้ตัดทอนก็ได้เนาะมันได้เป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง ซึ่งไอ้เจ้าหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยเวลาคิดเลขออกมาครับมันจะตอบหนึ่งส่วนสองพอดีพอดี โอเคเปล่า ก็ใส่ไปเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง โอเคไหมโอเคไหม อ่ะนะครับ ตัวต่อมาน้องครับถ้า n เป็นสี่ยังไม่พอน้องครับมี n เป็นห้าด้วยพี่ขอให้น้องช่วยๆกันนะ n เป็นห้ามีการคิดเลขยังได้เท่าไหร่เอ่ย n เป็นห้าคิดยังได้เท่าไหร่ถ้า n เป็นห้าจะกลายเป็นหนึ่งลบสองส่วนห้านะครับหนึ่งลบสองส่วนห้านะครับอ่ะก็จะกลายเป็นห้าส่วนห้าลบสองส่วนห้า ห้าส่วนห้าลบสองส่วนห้าจะกลายเป็นเศษสามส่วนห้านะครับสาม สามส่วนห้าเนี่ยเศษสามส่วนห้าแต่ยังไม่เสร็จนะครับน้องจริงๆแล้วน้องทุกคนจะคิดว่า n เป็นหกเป็นเท่าไหร่ด้วย n เป็นเจ็ดเป็นเท่าไหร่ด้วยแต่พี่ขออนุญาตขี้เกียจนะครับขออนุญาตขี้เกียจครับใส่จุดๆๆไปเลยแล้วกัน ช่างแม่งละกูขอแค่นี้ละพอละเออนะครับขี้เกียจละเอาแค่ขี้เกียจละแค่นี้พอละกูโอเคไหม นี่คือเซต A นะครับน้องโอเคไหม ต่อไปเซต B ฟังพี่นะครับต่อไปเซต B ไอ้เจ้าเซต B เนี่ยนะครับ สังเกตไหมครับมีเลขศูนย์ หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่แล้วก็จุดๆๆเหมือนกันหมายความว่าเซต B เนี่ยมันก็จะมีอีกหลายตัวแต่เราก็ไม่แค่ไม่ได้เขียนออกมาโอเคไหม เซต C เซต C ก็จะมีลบหนึ่งมีศูนย์มีหนึ่งส่วนสอง น้องครับพี่มีคำถามครับ น้องว่าหนึ่งส่วนสาม สองส่วนสี่ สามส่วนห้าตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยเหมือนกันไหม อ่ะตอบหน่อยดิน้องว่าเหมือนกันไหม
เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ทำไมถึงไม่เหมือนนะเพราะอะไร ก็เนี่ยเลขเดียวกันชัดๆเลยเนี่ย
เหมือน
ก็เนี่ยเลขเดียวกันชัดๆเลยทำไมจะไม่เหมือนนะเออทำไมไม่เหมือนนะมีเหตุผลไหม
ไม่เหมือน อ๋อมันเป็นเซต มันเป็นเซตของ ใช่ไหม
เออนะครับอ่ะน้องครับถูกต้องเลยถูกต้องละพี่เข้าใจน้องว่าน้องจะอธิบายว่าอะไร <laughs> นะโอเคเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังเองนะครับขอบคุณมากนะครับอ่ะน้องครับ จะสังเกตได้ว่าไอ้หนึ่งส่วนสามสองส่วนสี่หนึ่งส่วนสามแล้วมีจุดๆข้างหลังเนี่ย สังเกตครับแม่งมีเซตครอบอีกครั้งหนึ่ง แม่งมีเซตครอบอีกครั้งหนึ่ง หมายความว่า น้อง พี่มีคำถามอ่ะถามเล่นๆได้ไหม น้องว่าเซต C มีสมาชิกกี่ตัว ไอเดียเซต C นี่มีสมาชิกกี่ตัวตอบพี่ดิ เอ็น ซี มีสมาชิกกี่ตัว
สี่ตัว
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 น้องครับ ตอบว่ามีทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวแรกคืออันนี้ ตัวที่สองคืออันนี้ ตัวที่สามคืออันนี้และตัวสุดท้ายคือทั้งก้อนนี้เลยครับตัวสุดท้ายคือทั้งก้อนนี้เลย โอเคไหมตัวสุดท้ายคือทั้งก้อนนี้เลยไหมครับหมายความว่าเซต C จะมีสมาชิกสี่ตัวแค่นี้ น้อง พี่มีคำถาม เซต C ของเราเนี่ยเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์
เซตจำกัด
จำกัด
เป็นเซตจำกัดแน่นอนครับเพราะ แต่จริงหลายคนชอบเข้าใจผิดนะนี่ไงพี่จุดจุดจุด จุดจุดของพี่มันต้องเป็นเซตอนันต์ไม่ใช่หรอพี่เคยสอนหนูอ่ะนี่นะครับหลายคนเริ่มขิงอ่ะพี่พี่เคยสอนหนูอ่ะมันต้องเป็นเซตอนันต์ไม่ใช่หรอพี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าอนันต์ข้อนี้นะครับมันเป็นแค่ตัวเดียว มันมีเซตครอบอีกครั้งหนึ่งไงพอมีเซตครอบอีกครั้งหนึ่งปุ๊บหมายความว่าไอ้จุดๆเนี่ยมันอยู่ในเซตตัวนี้โอเคไหมเออถ้านับเฉพาะสมาชิกเซต C จะมีแค่สี่ตัวคือหนึ่ง สอง สาม สี่จบ แต่ถ้านับเฉพาะตัวนี้ครับ น้องครับอันเนี้ยเป็นเซตอนันต์แน่ๆอันนี้เป็นอนันต์แน่ๆทันพี่ว่าอันนี้เป็นอนันต์แน่ๆแต่ถ้าถามจำกัดนะครับมีแค่สี่ตัวก็ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่จบแค่นี้แหละพอแล้ว เออ นะครับ เอ็น ซี แซมมีสมาชิกตัวแสดงว่า choice หนึ่งนะครับน้อง choice หนึ่งเขาบอกว่าเป็นเซตอนันต์พี่กา choice นี้ทิ้งเลยครับแม่งไม่ใช่เซตอนันต์แน่ๆโอเคป่ะมันต้องเป็นเซตจำกัดถูกแล้วโอเคป่ะ นะครับ มันต้องเป็นเซตจำกัดถูกแล้วครับน้องไม่ใช่เซตอนันต์หรอก นะครับ choice หนึ่งพี่ตัดทิ้งเลย อ่ะน้องทีนี้เรามาทำดีกว่านะครับโจทย์สั่งอะไรเอ่ยน้องครับโจทย์สั่งให้เราเอา A ไป intersect B แล้วก็ลบไปอ่ะโทษนะครับเอา A ไป intersect C แล้วลบ B ทุกคนครับขั้นตอนแรกครับทำในวงเล็บก่อนจำได้ไหมที่พี่เคยสอน A intersect B อ่ะโทษนะครับ A intersect C เอา A ไป intersect C ก่อนเลยครับน้องเอา A ไป intersect C ก่อนเลยครับ การที่เราจะเอา A มา sec C ได้หมายความว่าขั้นตอนแรกครับพี่แบงค์จะเอาอันนี้กับอันเนี้ยมาหาตัวซ้ำกันน้องครับตัวซ้ำตัวแรกก็คือลบหนึ่งทันพี่ไหม ตัวที่สองก็คือเลขศูนย์ ตัวที่สามก็คือหนึ่งส่วนเลยครับ หนึ่งส่วนสอง คำถามของพี่คือน้องครับหนึ่งส่วนสามถือว่าซ้ำกันไหม เนี่ยหนึ่งส่วนสามกับสามส่วนห้าเนี่ยเห็นไหมมีตรงนี้ด้วยถือว่าซ้ำกันไหม
ไม่ ไม่ซ้ำ
คำตอบก็คือไม่ซ้ำนะครับโอเคขอบคุณมากครับไม่ซ้ำเพราะ ไอเนี่ยครับมันคือสมาชิกหนึ่งตัวก็คือหนึ่งส่วนสาม แต่สมาชิกหนึ่งตัวของ C นะครับมันคือก้อนใหญ่ก้อนนี้รวมทั้งหมดใช่ปะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับน้องไม่เหมือนกันนะเออให้เข้าใจมันถูกต้องนะครับ ดังนั้น A intersect C ของพี่ครับสมาชิกของพี่จะมีแค่สามตัวก็คือลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่งส่วนสองครับ แค่นี้ครับสามตัว A intersect C ของพี่จะมีลบหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งส่วนสองแค่สามตัวแค่นั้นเองโอเคไหม นะครับ ทีนี้ หลังจาก A sec C เป็นสามตัวนี้โจทย์สั่งให้เอาไปลบ B ฟังพี่นะครับ A sec C เป็นตัวนี้สั่งให้เอาไปลบ B คำว่าให้เอาไปลบ B หมายความว่าไงหมายความว่าพี่แบงค์ก็จะเอาตัวพวกนี้ตั้ง อ่ะฟังอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนให้มันชัดเจนนะครับ A sec C ของพี่เอาไปลบ B น้องครับ sec C คือตัว A sec C คืออันนี้นะเอาไปลบ B ทิ้งหมายความว่าเซต B ทั้งหมดตรงเนี้ยพี่แบงค์จะตัดทิ้งทั้งหมดเลยโอเคไหมหมายความว่าถ้าเจอเลขศูนย์เพียงตัดทิ้งครับเลขหนึ่งตัดทิ้งหนึ่งส่วนสองตัดทิ้งหนึ่งส่วนสามตัดทิ้งหนึ่งส่วนสี่ตัดทิ้งตัดทิ้งแม่งให้หมดเลย น้องครับคำถามคือสามตัวนี้มีเลขอะไรที่อยู่ในนี้บ้างไหม มีเลข
ศูนย์กับหนึ่งส่วนสอง
ศูนย์แล้วก็ ใช่ครับน้องมีเลขศูนย์กับหนึ่งส่วนสองที่มันซ้ำกันอยู่หมายความว่าศูนย์กับหนึ่งส่วนสองพี่แบงค์ตัดทิ้งได้เลยทันพี่ไหมครับทำให้ไอเซตตรงเนี้ยทั้งหมดเวลาคิดออกมาครับจะมีแค่ตัวเดียวครับคือเลขลบหนึ่งจบแค่นั้นเลย ลบหนึ่งจบมีสมาชิกตัวเดียว โอเคเปล่า นะครับ น้องครับโจทย์ถามว่าเป็นจริงตามข้อใด น้องครับ ไอเซตเนี่ยนะครับมีสมาชิกแค่ตัวเดียวคือลบหนึ่งและพี่สังเกตเห็นแล้วครับมีสมาชิกตัวเดียวครับคือข้อสามแน่ๆจริงไหมมีสมาชิกตัวเดียวเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับตอบช้อยข้อสามจบแค่นี้ อ่ะข้อนี้เป็นข้อสอบ Entrance นะครับยากนิดนึงยากนิดนึงนะครับน้องอ่ะจดตามไปก่อนนะจดตามก่อนนะ อ่ะไล่ทีละ step นะครับทำมันนี้ก่อนไล่ลงมาไล่ลงมาแล้วค่อยตอบอันนี้ อ่านะครับลองดูนะลองดูนะลองดู อ่ะนะครับ โอเคเปล่า ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วมีใครหิวข้าวไหม พี่เริ่มหิวข้าวแล้ว <laughs> เพิ่งกินข้าวไปตอนเก้าโมงแท้ๆกูหิวข้าวไปแล้วนะครับเออ อ่ะนะครับไปต่อนะ ไปต่อนะไปต่อ ทุกคนครับพร้อมนะพี่ไปข้อสิบต่อเลยนะ ทวนครับข้อสิบเป็น Entrance ปีสี่สิบสองครับ น้องครับ Entrance ปีสี่สิบสองข้อนี้เขาบอกว่ามีเซต A เป็นเลขหนึ่ง สอง สามและมีจุดๆๆน้องครับตอบให้ชื่นใจพร้อมกันครับ A เป็นเลขหนึ่ง สอง สามจุดๆๆข้อนี้เป็นเซตอนันต์หรือเซตจำกัดครับ
อนันต์
เป็นเซตอนันต์ขอบคุณมากครับเซต B นะครับเซต B เป็นเซตของเลขหนึ่ง สองเป็นเซตของเลขสาม สี่ ห้าแล้วก็มีหก เจ็ด แปดน้องครับ ที่มีคำถามถามอยู่แล้วครับน้องว่าหนึ่ง สอง สามวันนี้กับหนึ่ง สอง สามวันนี้เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม
ไม่
ไม่น่าเหมือนใช่ไหมแม่งไม่เหมือนกันแน่ๆครับน้องไม่เหมือนกันครับเพราะอันนี้คือหนึ่ง สอง สามอันนี้คือหนึ่ง สอง สามแต่หนึ่ง สอง สามของเซต B ครับมันแบ่งให้ชัดเจนครับว่าเอาหนึ่ง สองมาใส่เป็นกรอบหนึ่งกรอบและเอาสามนะครับมาใส่ไปอยู่อีกกรอบหนึ่งทันพี่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันแน่นอนครับไม่เหมือนกันโอเคนะครับเจ้านี่ครับจะมีสมาชิกเป็นหนึ่งตัวโอเคไหมหนึ่ง สองที่มันอยู่ด้วยกันนะครับนับเป็นสมาชิกแค่ตัวเดียวแต่เนี้ยไอหนึ่งกับสองที่มันแยกกันนะครับนับเป็นสมาชิกสองตัวโอเคไหม น้องครับโจทย์สั่งให้เอา A ลบ B union กับ B ลบ A ทำทีละขั้นตอนครับขั้นตอนแรกครับทำอันนี้ก่อนก็ได้ น้องครับขั้นตอนแรกเอา A ไปลบ B ก่อน ทวนครับถ้าพี่แบงค์สั่ง A ลบ B ถ้าพี่แบงค์สั่งให้เอา A ลบ B แสดงว่าพี่ตั้ง A ไว้และหัก B ทิ้งโอเคป่ะ ตั้ง A ไว้หัก B ทิ้งทวนครับถ้าพี่ตั้ง A ไว้แล้วหัก B ทิ้งฟังพี่นะครับตั้ง A เอาไว้แล้วหัก B ทิ้งหมายความว่าเพียงตัดตัวนี้ทิ้งตัดตัวนี้ทิ้ง โอเคไหม น้องครับมีคำถามครับไอ้หกเจ็ดแปดเนี่ยที่พี่ตัดทิ้งน้องรู้ไหมว่าหกเจ็ดแปดอ่ะก็มีอยู่ในเซตนี้ด้วยเหมือนกัน จริงปะไอ้หกเจ็ดแปดก็จะมีอยู่ในเซต A เหมือนกันพอน้องเห็นปะมันเขียนหนึ่งสองสามเนี่ยหมายความว่าจริงๆอ่ะตัวที่มันเหลือจากจุดๆๆตรงเนี้ยมันคือสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ไปเรื่อยๆทันไหมปะ ทันไหม หมายความว่าไงครับหมายความว่าหกเจ็ดแปดเวลาพี่ตัดทิ้งไอ้หกเจ็ดแปดตรงนี้พี่ก็ต้องตัดทิ้งด้วยและในส่วนที่เหลือพี่ก็ต้องตัดทิ้งทั้งหมด ทันพี่ไหมครับน้องตอบให้พี่ชื่นใจหน่อยครับ A ลบ B ของพี่จะเหลือสมาชิกกี่ตัว
ห้า
ห้าตัวขอบคุณมากครับก็จะมีเลขหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เลขห้า อ่ะพี่เริ่มไปเร็วขึ้นแล้วนะครับน้องหลายคนน่าจะพอเริ่มชินบ้างแล้ว แต่ว่าน้องต้องเข้าใจนะครับสิ่งที่พี่สอนตอนนี้นะครับอาจจะยากกว่าที่เราเรียนในโรงเรียนก็ได้นะครับเอออันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันบางโรงเรียนสอนง่ายๆนะครับเออนะครับบางโรงเรียนสอนง่ายๆนะครับแต่ว่า เวลาไปสอบเข้ามหาลัยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นไงเออนะเวลาพี่สอนพี่สอนของจริงตลอดนะฮะเออ มันสอนง่ายๆพี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้แล้วหรอกนะครับ พวกเราไปอ่านเองก็ได้นะไอ้พวกง่ายๆนะครับเนาะไอ้พวกยากๆนี่ไว้มาเจอกับพี่ นะอ่ะน้องครับไปต่อต่อมา B ลบ A นี่ B ลบ A น้องครับช่วยพี่หน่อยครับ B ลบ A เซฟพี่ต้องเอา B ไปที่ตั้งครับแล้วหัก A ทิ้งหมายความว่าถ้าพี่หัก A ทิ้งครับเจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่พี่หักทิ้งทั้งหมดเลยจริงปะ น้องครับตอบให้พี่ชื่นใจครับ หกเจ็ดแปดนี้เพียงต้องหักทิ้งไหม หักไหม หักครับพี่โอเคอ่ะพี่กูตอบแทนละอ่ะหกเจ็ดแปดหักทิ้งอ่าหักทิ้งอ่านะครับ ไอ้เหี้ยกูปัญญาอ่อนได้โล่เลยนะครับอ่ะน้องครับ B ลบ A หมายความเพียงไม่เอา A คำว่าไม่เอา A หมายความว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหักทิ้งทั้งหมดใช่ไหม น้องครับแต่พี่เอา B นะพี่เอา B แต่พี่หัก A ทิ้งหมายความว่า A หักทิ้งทั้งหมด แต่สังเกตไหมครับว่าหักทิ้งทั้งหมดเนี่ยไอ้หกเจ็ดแปดเนี่ย แม่งก็เสือกอยู่ใน B ด้วยแสดงว่าหลังจากหกเจ็ดแปดที่เหลือเนี่ยพี่หักทิ้งทั้งหมดเลย ทันพี่ป่ะ หมายความว่าครับเซต B ของเราจะมีสมาชิกแค่สองตัว ไอ้โทษครับอ่า B ลบ A เนี่ยจะเหลือสมาชิกแค่สองตัวก็คือไอ้เจ้าตัวนี้กับตัวนี้ ทันพี่ป่ะ เวลาตอบนะครับ เวลาตอบนะครับ แม่ตอบมีเซตของเลขหนึ่งสอง แล้วก็มีเซตของเลขสามสี่ห้าครับ อ่ะจดที่พี่เลยครับจดที่พี่เลย นะครับโอเคไหม เออใครไม่ทันบอกได้นะเออ นี่พี่ต้องพูดทุกข้อเลยป่ะนะครับใครไม่ทันบอกได้ใครไม่ทันบอกได้นะครับไอคนไม่ทันไม่รู้ หนูกล้ากล้าถามนะลูกโอเคไหมเออนะครับพี่อยู่ตรงนี้ละนะครับกล้ากล้าถามมาเลยไม่ต้องกลัวคนนู้นคนนี้หรอก ถ้าชีวิตนี้เรามัวแต่กลัวนะครับเราจะไม่ทำอะไรเลย เออถ้าชีวิตนี้หนูมัวแต่กลัวหนูจะไม่ทำอะไรเลยโอเคไหม อย่ากลัว นะครับเนาะเออ เพื่อนพี่นะมันชอบผู้หญิงนะแต่กูไม่กล้าจีบว่ามึงกูกลัวกูกลัวเขาไม่ชอบกูกูกลัวเขาไอ้นะมึงมัวแต่กลัวเดี๋ยวมึงก็โดนเขาฆ่าไปแดกไอ้เหี้ย ด่าแม่งไปอย่างนั้นเนี่ย แม่งช็อกเลย อาจารย์แบงค์จะด่ามันอย่างนั้น นะครับเออนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตนี้เราอย่ากลัวนะครับอยากทำอะไรทำเลยแต่ขอให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะโอเคไหมถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับทำไปเลย ทำไปเลยอย่าไปกลัว ถ้ารู้อยู่แก่ใจว่ามันดีแล้วอยู่แก่ใจว่ามันถูกต้องไม่ได้ผิดอะไรนะครับทำไปเถอะ โอเคไหมครับเนาะ อ่ะน้องครับโจทย์สั่งให้เอาสองเซตนี้มา union กันทวนครับจังอ่าโจทย์สั่งให้เอาสองเซตนี้มา union กันสั่งให้มา union กันหมายความว่าให้เอาสองเซตนี้มารวมกันนะครับเออให้เอาสองเซตนี้มารวมกัน การที่เราสั่งให้เอาสองเซตนี้มารวมกันหมายความว่าไงครับหมายความว่าพี่แบงค์ครับก็แค่เขียนรวมไปอยู่เซตเดียวกันแค่นี้ นะครับเวลาเอามา union กันนะครับเวลามา union อ่ะ union อ่ะเวลา union กันเวลาตอบนะครับมันจะมีทั้งหมดสมาชิกนะครับเวลาเขียนก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็จะมีเซตของเลขหนึ่ง สองแล้วก็จะมีเซตของเลขสาม สี่ ห้าโอเคไหมฮะ เออ นี่คำตอบข้อนี้ครับน้อง โจทย์ถามว่ามันมีสมาชิกกี่ตัวน้องครับเวลามีสมาชิกกี่ตัวก็ให้นั่งน้องนั่งนับเลยทีละตัวนะครับน้องอ่ะก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว ข้อที่ตอบเจ็ดตัวจบแล้วครับแค่นี้เอง ชุบ เคลียร์ น้องเรียนในห้องนะครับใครที่เรียนรู้เรื่องพี่ยินดีด้วยนะครับน้องกลับไปทวนเยอะๆนะกลับไปนั่งฝึกทำเองด้วยนะครับข้อไหนที่พี่เว้นโล่งๆไว้ไปลองนั่งทำแล้วถ้าไม่ชัวร์ถูกหรือไม่ถูกนะครับทักมาหาพี่เดี๋ยวพี่ส่งเฉลยให้โอเคนะ หลายคนนี่